ก็จะเป็นเรื่องของสภาพคล่องนะครับที่มันจะเข้ามาในตลาดคริปโตมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะเอาท์คอยนะเพราะว่าถ้าเราดูพฤติกรรมราคาของบิตคอยครับต่อให้ยังไม่ลดดอกเบี้ยแต่ว่ามันก็ยังขึ้นได้เรื่อยๆนะแต่ว่าคนที่เป็นนักลงทุนเป็นนักเทรดเนี่ยอาจจะค่อนข้างหงุดหงิดนะเพราะว่าราคาบิตคอยมันไม่เร้าใจเหมือนแต่ก่อนนะแน่นอนครับว่าคือตอนนี้ player หลักในบิตคอยรวมถึงEthereum เนี่ยมันจะเป็นสถาบันไปแล้วนะครับก็ดูราคาได้เลยครับว่ามันจะพุ่งพุ่งพุ่งหยุดหยุดอะไรเงี้ยพุ่งแล้วก็พักเบรกหยุดต่อแล้วอันนี้มันเป็นพฤติกรรมของนักลงทุนสถาบันเลยครับแต่ว่าถ้าสภาพคล่องส่วนอื่นนะครับมันเข้ามาในตลาดการเงินเพิ่มมากขึ้นเนี่ย นักลงทุนรายย่อยครับก็อาจจะกลับเข้ามาในตลาดคริปโตมากขึ้นนะแล้วก็อาจจะทำให้ความหวือหวาความผันผวนของราคาเนี่ยครับมันเพิ่มมากขึ้นก็คืออาจ จะเทรดได้สนุกขึ้นนะเพราะว่าสภาพคล่องมันเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็โดยรวมๆแล้วมันเป็นผลบวกนะครับที่ มันจะผลักดันราคาสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ